อ่าสวัสดีครับอ่าพี่
ค่ะ
แสงนภาเนาะ
แสงนภาจิตนอกค่ะ
สารนภาจิตนอกอันนี้
ค่ะ
เอ จี รุ่นไหน
เอ จี รุ่นที่สี่ค่ะ
เอ จี รุ่นที่สี่เอา
ใช่ค่ะ
เออตอนนี้ทำงานอยู่ไหนเนาะ
ตอนนี้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะอาจารย์
ว้าวประเทศญี่ปุ่นไปนานยัง
อ่าสองปีเนี่ยค่ะเดือนหน้าก็ครบสองปีค่ะ
อืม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  ไปทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิทำยังไงบ้าง งานเกี่ยวกับอะไร
อ่า ของหนูมันเป็นงานโรงงานค่ะเป็นงาน
อื ม
อ่าโรงงานสเปรย์อะค่ะเป็นพวกผลิตภัณฑ์สเปรย์ทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโทรศัพท์เข้ามา
อ่าได้ค่ะ
<laughs> โอ้ยไลฟ์สดจริงๆเลยครับครับช่างจิ้น ได้ได้ได้ อ่าได้ครับเดี๋ยวเจอกันหน้าที่เนาะครับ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  เออ อาจารย์ <laughs> ช่างช่างโทรมา
อ๋อ
<laughs> ให้มาดูงานซ่อมงานบำรุง
ค่ะ
อืม ก็มาได้สองปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะสองปีแล้วค่ะอาจารย์
เออเป็นยังไงมั่งหนาวไหมอยู่นู่น
ก็อยู่นี่ส่วนมากจะหนาวค่ะแต่
ในโรงงานเขามีฮีตเตอร์
มีค่ะมันเป็น
อืม
มีแอร์มีฮีตเตอร์ค่ะแต่แอร์ก็อยู่ค่ะเพราะว่ามีทั้ง
อืม อืม
แอร์อุ่นแอร์เย็นแล้วก็เป็นลมธรรมดาก็ได้ค่ะ
โอ้เฮ้ยมีแอร์เย็นด้วยแอร์อ๋อแอร์อุ่นและแอร์เย็นมันบางช่วงมันก็มีช่วง
แอร์อุ่น
ช่วงนั้นเนาะช่วงหนาช่วงร้อนก็มี
ใช่ค่ะแต่ร้อนสั้นค่ะอาจารย์แค่สองเดือนเองค่ะ
อืม อืมแล้วได้ไปเที่ยวไหนบ้างเขามีวันหยุดให้ไหมครับ
โอ้ยญี่ปุ่นมีหยุดยาวบ่อยค่ะ <laughs> ตอนนี้หนูก็อยู่ในช่วงหยุดยาวค่ะ
อ๋อหยุดยาวอะไรครับวันนี้
เอ่อ
เทศกาลนี้เหรอครับ
ช่วงนี้ อันนี้มันเป็นหยุดหยุดเทศกาลเขาค่ะ
อืมอืมอืมโอ้ผมนึกว่ามีแต่เมืองไทยชอบหยุดญี่ปุ่นนี่ก็อีเวนต์เยอะเหมือนกันใช่ไหม
มีหยุดยาวค่ะแต่คนญี่ปุ่นส่วนมากเขาไม่ชอบหยุดงานค่ะอาจารย์เขาชอบทำงานกันค่ะ
อืม เป็นไงบ้างพอพอบอกรายได้ได้ไหม
หยุดพักร้อนอย่างนี้ก็ต้องบังคับค่ะ
ประมาณเท่าไหร่
รายได้ รายได้ถ้าแค่เงินเดือนของหนูมันประมาณ สามหมื่นกว่าค่ะแต่อยู่ต่างประเทศต้องอาศัยทำโอค่ะถ้าทำโอก็จะได้เยอะเกือบเท่ากันกับเงินเดือน
ประมาณเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวประมาณห้าหกหมื่นเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้ยังไม่หักค่าใช้จ่ายค่ะ
แล้วที่พักเราต้องจ่ายไหมหรือโรงงานเขาดูแลเราเรา
อ่าเขาหักในเงินเดือนเลยค่ะ
อืม ตอนนี้หักแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วโรงงานคุณทำเกี่ยวทำไงนะหน้าที่ของคุณคือไงโรงงาน
โอ้ยของหนูทำหลายอย่างค่ะแล้วแต่ว่าเขาวันวันนี้เขาจะให้ไปไหนอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมาบอกเราทุกเช้า
เช่นเช่นอะไรบ้าง เช่นเช่นเขาให้ทำ
เช่นของหนูก็จะไปไปแพ็คบ้างไป เช็ดกระป๋องบ้างแต่งานสบายค่ะอาจารย์งานโรงงานที่นี่สบายมากค่ะ
อืม อืม บอกได้ไหมว่าค่าใช้จ่ายตอนก่อนไปญี่ปุ่นประมาณเท่าไหร่เตรียมคุณต้องไปสอบใช่ไหมสอบภาษาด้วยใช่ไหม
สอบค่ะสอบเริ่มแรกสอบก่อนสอบเพื่อที่จะให้เขาเรียกเราเข้าไปเรียนภาษาอีกทีหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเริ่มลำดับเหตุการณ์ก่อนมันจะมีโรงเรียนที่ส่งคนไปญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นโครงการ
บริษัทอ๋อบริษัท
ไอ เอ็ม ค่ะ
โครงการอะไรนะครับ
เป็นของรัฐบาลค่ะ
อ๋อของรัฐบาลอ๋อของรัฐบาล
ใช่ของหนูมาของรัฐบาลค่ะไม่เสียเงินค่ะเสียเฉพาะค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่ะ
อ๋อไม่เสียเงิน อ๋อ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยแต่ว่าเราต้องสอบให้ได้ใช่ไหม
ดีค่ะ ใช่ค่ะสอบให้ได้ค่ะแล้วเขาก็จะเรียกเราไปเรียน
เอาแล้วเล่าให้ฟังหน่อยพอสอบภาษาญี่ปุ่นมันยังไงมั่งเขาต้อง test ภาษาอังกฤษด้วยไหม
อืม ไม่ไม่ค่ะมีภาษาญี่ปุ่น มีตัวอักษรญี่ปุ่นจะมีสองแบบฮิรากานะกับคาตาคานะค่ะแล้วก็
อืม
คณิตพื้นสะพื้นฐาน แล้วก็สมรรถภาพแค่นี้ค่ะ สามอย่าง
สอบ สอบนานแค่ไหนนี่เอ้ยสอบเตรียมตัวนานแค่ไหนครับ
หนูอ่านหนังสืออยู่ประมาณเดือนหนึ่งค่ะอ่านแล้วก็เขียนไปด้วยหัดเขียนตัวหนังสือเขาไปด้วยค่ะ
โอ้เก่งมากเลย อืม
พอสอบเสร็จแล้วเขาก็จะเรียกตามลำดับคะแนนสอบเพื่อที่จะเข้าไปเรียน รอบแรกเรียนสามเดือนค่ะ ช่วงสามเดือนเนี่ยจะมีนายจ้างมา มาดูเขาจะดูที่คะแนนสอบแต่ละอาทิตย์ของเราก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะเลือก
อืม
พอเสร็จถ้าเขาเราได้งานปุ๊บเราก็จะเข้าเรียนใน part ที่สองอันนี้เรียนหนึ่งเดือนก่อนบินค่ะ
อืม
พอเรียนหนึ่งเดือนเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเรียนต่ออีกที่ญี่ปุ่นอีกหนึ่งเดือนค่ะ
โอ
อันนี้เรียนรวมกับประมาณสี่
้
สี่ถึงห้าประเทศได้ค่ะมีเพื่อนต่างประเทศด้วย
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อันนี้เป็นโรงงานทำอะไรนะแพ็คกระป๋องหมายถึงอาหารไหมหรืออะไร
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะเป็นพวกของใช้ค่ะสเปรย์ดับกลิ่นตัวสเปรย์ฉีดรองเท้าสเปรย์ฉีดเสื้อผ้า
อืม เขาไม่ได้เขาไม่ได้ใช้เอ่อไม่ได้ใช้เครื่องจักรเหรอครับพวกนี้
อืมใช้ค่ะเป็นเครื่องจักรค่ะ คือเครื่องออกมาจากเครื่องจักรเนี่ยบางทีเราก็ต้องมาเอามาใส่กล่องบางทีเราก็มาติดสติกเกอร์
อืม
ก็ต้องมาเช็ดปากกระป๋องก่อนเผื่อมันเปื้อนอย่างเงี้ยค่ะ
พวกพวกงานละเอียดเนาะก็จะเรียกคนไป
ใช่ค่ะใช่
แล้วคุณได้กลับกลับมาเมืองไทยบ้างไหมปีหนึ่งได้กลับกี่ครั้งครับ
ละเอียด ตั้งแต่หนูมาก็เริ่มโควิดเลยค่ะไม่ได้กลับเลย
โอ้ เนาะเออเล่าให้ฟังหน่อยโควิดทางโรงงานทางนู้นเขาปรับตัวไงบ้างคนญี่ปุ่นเขาเป็นยังไงกันบ้าง
คนญี่ปุ่นช่วงแรกๆที่โควิดเข้าแล้วค่ะอาจารย์ก็คือแมสหาซื้อไม่ได้เลยค่ะเขาก็ซักเพื่อที่เอามาใช้ซ้ำเอาค่ะ
อืม
แต่ก็
ตอน เข้าโรงงานก็ล้างมือล้างไม้ตรวจ
ใช่เขามีให้ทุกอย่างเลยค่ะโต๊ะกินข้าวเขาก็เอาที่มากั้นนั่งเป็นบล็อกใครบล็อกมันแล้วก็
อุณหภูมิ อืม
นั่งเว้นสลับที่ คือเขาระวังดีมากค่ะตอนเช้าเขาก็จะมี อะไรนะคะอาจารย์ที่มันเป็นตัววัดอุณหภูมิร่างกายค่ะก่อนเข้าโรงงานทุกครั้งใช่ค่ะ
อ่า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  แล้วตอนนี้วัควัคซีนทางญี่ปุ่นฉีดยังครับ
ยังไม่ถึงพวกหนูเลยค่ะอาจารย์ยังเงียบๆอยู่เลยค่ะ
เออเออเออ แล้วตอนนี้สถานการณ์ผมไม่ได้ติดตามเลยญี่ปุ่นลดลงไหมคนคนติดคนอะไร
อืมตอนนี้มันอยู่ในช่วงประกาศภาวะฉุกเฉินอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะคือประกาศบ่อยค่ะอาจารย์พอยกเลิกทีไรยอดก็ขึ้นตลอดเลยค่ะ
อีกรอบอืม อืม เนาะแต่เขาก็ดูแลกันดีคุณอยู่เมืองอะไรนะครับ
ใช่ ค่ะ
อยู่เมืองอะไรครับอยู่ญี่ปุ่น
หนูอยู่จังหวัดไซตามะค่ะ
ไซตามะไซตามะมันอยู่ตอนไหนตอนใต้
อยู่ติดติดกับโตเกียวเลยค่ะ
อ๋ออุณหภูมิที่นั่นเป็นยังไง
ห่างจากโตเกียวถ้านั่งรถไฟก็หนึ่งชั่วโมงค่ะ
อ๋อแล้วมีเจอแผ่นดินไหวไหม
โอ้ยอาจารย์บ่อยมากเลยค่ะแผ่นดินไหว
ตื่นเต้นไหมเล่าให้ฟังหน่อย แรกๆไปบ้านเราไม่เคยเจอเนาะพอเจอแผ่นดินไหวญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ โหมีรอบนึงไหวแรงมากเลยค่ะอาจารย์หนูนอนอยู่เนี่ยความรู้สึกหนูเหมือนแอร์มันจะร่วงลงมาเลยค่ะ ตั้งแต่มานี่ก็มีแผ่นดินไหวเขาบอกว่าแรงสุดในรอบกี่ปีอะหนูน่าจะหลายปีอยู่แล้วก็มีพายุพายุนี้เข้าหนักสุด เลยค่ะช่วงที่มาปีแรก
อืมแต่ก็ปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัยดีค่ะ
เอ่อด้านวิศวกรรมอะไรเขาดีมากๆเลยเนาะ
ดีมากค่ะอาจารย์ก็
เออ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะในการติดติดตามงานใครอยากไปเมืองนอกให้ไปให้ถูกต้องคือกรมแรงงานเขาจะเขาจะมีมีประกาศอยู่เรื่อยๆเวลาเขาได้โควต้ามาใช่ไหมเออ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเราก็ตามประกาศเรื่อยๆแล้วเราก็ไปสมัครไว้หนูสมัครตั้งแต่หนูอยู่ปีสี่ค่ะอาจารย์หนูสมัครไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อืม ใช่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 คิดถึงคิดถึงแต่ก่อนก็ทำวิจัยแล้วก็เป็นไงฝากถึงน้องๆมีอะไรแนะนำน้องๆไหมตอนนี้อาชีพมันก็ ลำบากเนาะในในประเทศไทย
อืม ค่ะ
ถ้าใครอยากไปญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ย
ค่ะหนูสำหรับหนูนะคะอาจารย์ก็คือว่าหนูว่ามาต่างประเทศอะดีเพราะว่าหนึ่งอะหนูตัดสินใจเองตอนแรกหนูจะเป็นคนที่ติดเพื่อนมากค่ะไปไหนก็ไม่กล้าไปคนเดียวแต่พออยู่ไทยได้ประมาณทำงานที่ไทยได้ประมาณปีหนึ่งหนูว่ามัน สำหรับหนูมันคือมันทำงานเงินเดือนซ้ำๆแล้วเงินมันได้น้อยหนูว่ามาต่างประเทศตัดสินใจมาลองดูอะค่ะ ก็
อืม
ลองดูสักครั้งหนึ่งผ่านหนูก็คิดแค่ว่าไปสอบดูก่อน ถ้าผ่านก็ดีไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรถือว่าได้ลอง แต่พอมันผ่านแล้วหนูว่าถ้ามาของโครงการไอเอ็มค่ะอาจารย์ก็ มันได้ภาษาเพราะว่าเขา อัดเรื่องภาษาให้เราเยอะมากค่ะก็จากที่
อืม
หนูไม่เคยได้ภาษาอะไรเลยอย่างเงี้ยหนูก็พอได้ค่ะพอคุยกับคนญี่ปุ่นรู้เรื่องค่ะ
เพราะว่ามัน
ก็
มันสิ่งแวดล้อมเนาะมันได้ใช้ทุกวันมันก็มันก็คุ้นไปเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ฝึกให้เรามีความอดทนแล้วก็มาเรียนรู้วัฒนธรรมบ้านเมืองเขาว่ามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้เพื่อนได้เพื่อนในช่วงที่เรียนเพื่อนต่างวัยบ้าง
อืม
ต่างประเทศบ้างเงี้ยมีเพื่อนเยอะค่ะ
อืม
เปิดโอกาสหนูว่า สำหรับคนที่อยากมาหนูก็ว่าดีค่ะอาจารย์ดีมากค่ะได้ทั้งภาษาได้ทั้งเงิน
อืม
ได้ทั้งประสบการณ์ค่ะ
อืม ผมยังโอ้สู้ชีวิตไว้คุณ อะไรนะ หนิงกับน้ำคุณน้ำน้ำเนาะเออน้ำ
ใช่ค่ะ หนูน้ำค่ะ
มันสลับกันเพราะไอ้สองคนนี้มันไปคู่กันตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะไปคู่กันตลอดค่ะ
เออหนิงกับน้ำพี่น้ำเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมภาคภูมิใจในลูกศิษย์เพราะว่า ตัวนิดเดียว
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ตัวเล็กนิดเดียวคุณสูงเท่าไหร่ร้อยห้าสิบมั้ง
หนูร้อยห้าสิบนิดนิดเองค่ะอาจารย์เกือบไม่ผ่านเกณฑ์แล้วค่ะ
ร้อยห้าสิบนิดๆแล้วมาเรียนธุรกิจเกษตรแล้ว แล้วไปเมืองนอกเนี้ยโอ้จะใช้แรงงานผมก็เป็นห่วงก็ถามไถ่ข่าวเรื่อยๆแหละว่าโอ้ตัวผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะไปทำงานแต่ถ้าใจหัวใจเราสู้เนาะมันก็ไม่มีอะไรเหนือบ่ากว่าแรงหรอกเนาะฝากถึงน้องๆหน่อยที่กำลังลังเลว่าอยากมาเรียนธุรกิจเกษตรตัดสินใจยังไงเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
ว่า เอ่อช่องทางการทำงานก็หลากหลายเนาะอืม
ค่ะ
อ่าหรือบรรยากาศในการเรียนเล่าให้น้องๆฟังหน่อยคนที่เราม หก ที่กำลังจะตัดสินใจมาสมัครเรียนในช่วงนี้
อ๋อ ค่ะหนูว่าถ้าสำหรับคนที่กำลังลังเลหรือยังตัดสินใจไม่ได้หนูว่าธุรกิจการเกษตรก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีค่ะเพราะว่าสำหรับหนูหนูก็ ครอบครัวก็อยู่กับเกษตรอยู่แล้วหนูว่ามันเป็นอะไรที่ดีค่ะได้ ได้ความสนุกได้ลงมือทำได้เรียนรู้หลายๆอย่างที่เรายังไม่เคยทำค่ะถ้าเราไม่เรียนตรงเนี้ยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำอะค่ะ
อื
ก็อยากให้น้องลองคิดดูลองเอาเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งดูค่ะ
ม เนาะแล้วก็
ค่ะ
กลับเมืองไทยวันไหนก็ทักมาแล้วกัน พี่น้ำผมจำได้บ้านอยู่แถวน้ำพองเนาะเออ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 
<laughs> น้ำน้ำโสมค่ะน้ำโสม
เอาเหรอ เออเออน้ำส้ม
ใช่
เออเออเอาเอาเอา โอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคิดถึงเนาะแล้วก็ฝากฝากความคิดถึงใครไหมในนี้
ค่ะ ค่ะ
หืมเพื่อนเพื่อนไหม
<laughs> ฝาก
ไอ้หนิงมันไปอยู่ไหนนะเดี๋ยวผม
ฝากความคิดถึงเพื่อนๆค่ะแล้วก็คิดถึง
อยู่ขอนแก่นหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
หนิงอยู่ไหนขอนแก่นไหม
นิ้งอยู่ขอนแก่นค่ะ
เออบริษัทเมล็ดพันธุ์หรือไงเนี่ยช่วงหนึ่ง
ใช่แต่ตอนนี้หนูไม่แน่ใจหนิงน่าจะออกแล้วมั้งค่ะ
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวตามติดชีวิตศิษย์เก่าดูเนาะเออ
<laughs>
เออฝากถึงใครไหมฝากถึงอาจารย์ท่านไหนไหมเออ
โอ้ยหนูคิดถึงอาจารย์ทุกคนเลยค่ะคิดถึงบรรยากาศที่เคยเรียนค่ะคิดถึงมหาวิทยาวิทยาลัยด้วย
<laughs> เนาะเนาะ
เดี๋ยวหนูกลับไปน่าจะปีหน้าเดี๋ยวถ้าหนูมีโอกาสหนูจะไปเยี่ยมอาจารย์ทุกคนค่ะ
ดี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 เดี๋ยวปีหน้าซีไอโควิดคงซาแล้วผมจะจัดงานเลี้ยงรุ่นศิษย์เก่าพอได้มาเจอกันเนาะน่าจะสนุกสนานดี
อ๋อ ค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอ่าอันนี้ก็รุ่นพี่จากทางไกลญี่ปุ่นเนาะเมืองไซตามะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่บริษัทอะไรนะ
ใช่
บริษัท
บริษัทโทโยแอโรโซนค่ะ
โอ้โหชื่อ
อยู่ที่ไทยก็มีค่ะจังหวัดระยอง
<laughs> โอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาจ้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 า
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ